ค่ะ นะคะเรามาดู วิธีการทำงานของ Move นะคะ ดิฉันจะใช้อันนี้ไม้จิ้มฟัน นะคะ ไม้จิ้มฟันตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจุ่มลงไปใน Move นะคะเอาสีเขียว แล้วก็ใช้น้ำนะคะ แทนนะคะท่านดูสาธิตการทำงานของ Move นะคะให้กล้องโค้ดที่ใบบอนนะคะ ท่านลองพิสูจน์ดูนะคะใบบอนเนี่ยนะคะ น้ำเนี่ย จะไม่ติด เห็นไหมฮะ นะคะยังไงมันก็ไม่ติดนะคะน้ำนี่ปกติต้นข้าวต้นใบไม้อะไรมันต้องติดแต่ใบบอนเนี่ยไม่ติดอยู่แล้วเห็นไหมฮะ ฉะนั้นนะคะ ดิฉันจะ ให้ดูการทำงานของ Move นะคะว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ ให้กล้องช่วยโค้ดหน่อยนะคะ วาย กิ้งยากนิดนึงนะคะเนี่ย ต้องทำแบบนิดหนึ่งนะคะ เอาละนะคะ นี่นะคะ Move นะคะเคาะด้วย นะคะ จี้ลงไปนะคะเปรียบเหมือนกับท่านผสมกับน้ำแล้วก็ลดลงไปที่พืชดูการทำงานของ Move นะคะ เห็นไหมคะ จะวิ่ง นะคะ ไม้จิ้มฟันนี้อันนี้ดิฉันจะยังไม่จิ้มต่อนะคะวางให้ท่านเห็นแต่จะเอาน้ำใหม่ขึ้นมานะคะ ขนาดเคาะแล้วเคาะอีกนะคะ นะคะลองดูนะคะ สาธิตได้เลยค่ะนะคะ นะคะ เห็นไหมคะนี่ขนาดมันอยู่ใกล้นะคะเนี่ยขนาดอยู่ห่างกันนะคะเริ่มวิ่งเลยเห็นไหมคะนี่ดิฉันไม่นั่นนะคะมันอยู่ใกล้กันแค่นี้มันยังวิ่งเลยอ่ะเอาเนี่ยเห็นไหมฮะ จิ้มต่อ วิ่งต่อไปอีก นะคะ เนี่ยนะคะอย่างคุณบุญมีที่ศรีราชาเนี่ยอันนี้ดิฉันวางไว้อีกนะคะ คุณบุญมีบอกว่า3 วันใช้ไปพอฉีดน้ำ วิ่งต่ออีกนะคะ เอาอยู่ในนี้ยังวิ่งเลยนะคะเข็มที่ฉันวางไปเจอน้ำเมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ วิ่งต่อ มา2 จุดละอ่ะมาเอาอีกนะคะ ไม้จิ้มฟันดิฉันไม่ได้จิ้มอีกนะ นะคะ ไม้จิ้มฟันนี่ไม่ได้จิ้มใหม่นะคะ อ่ะจี้อีก วิ่งอีกค่ะ4 คูณ 100ค่ะ ไม่มีผัด <laughs> เห็นไหมฮะ วิ่ง ดูการทำงานเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะอ่ะไม่ต้องจิ้มอีก3 ครั้งแล้วนะ ขวดเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูสวนค่ะ ดิฉันภูมิใจในผลิตภัณฑ์อันนี้มากนะคะนี่มือดิฉันอาจจะเปื้อน Move เด่นมือก็ เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อ่ะไม้นี้ไม่จิ้มต่อ วิ่งไหมคะ วิ่งอย่างไร้พรมแดนค่ะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแค่ปลายไม้จิ้มฟันเคาะแล้วเคาะอีกเห็นไหมฮะท่านดูการทำงาน วิ่งไม่หยุดนะคะให้กล้องช่วยโค้ดหน่อยดูว่าวิ่งขนาดไหนเห็นไหมฮะไม่จบ นะคะเนี่ย แล้วก็จะซึมแล้ว สักพักหนึ่งนะคะเขาจะแห้งบนใบเนี่ยจะแห้งนะคะแต่ว่ามันจะไปซึมอยู่ใต้ใบ นะคะถ้าเราผสมสีนะคะผสมสีเนี่ยจะเห็นได้ชัดผสมสีพอจี้ไปปุ๊บข้างบนนี่แห้งหมดเลยนะคะแล้วข้างในจะเป็นสีแดงหรือถ้าท่านผสมสีเนี่ยถ้าสีแตะมือเนี่ยถ้าสียังอยู่ข้างบนมันต้องเปื้อนดิฉันเคยทดลองแต่วันนี้ไม่ลืมเอาสีมา มันจะซึมไปหมดแล้วมือไปแตะมือไม่เปื้อนนะคะเพราะมันไปเข้าไปอยู่ข้างในหมดแล้ว นะคะเนี่ยเกือบทั้งใบแค่เคาะนะคะเคาะจน ตั้งหลายครั้งเนี่ยจะเอากี่ครั้งมันก็ยังวิ่งอยู่ นะ เนี่ยเห็นไหมฮะ วิ่งไม่จบนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ซึมเข้าใต้ใบนะคะดิฉันภูมิใจกับผลิตภัณฑ์ ตัวนี้มากค่ะ นะคะ ค่ะนะคะ เป็นยังไงคะนะคะ การทำงานของ Move นะคะสีเขียวนะคะ สีแดงนั้นกับสีเขียวจะต่างกัน สีเขียวเนี่ยจะวิ่งนะคะ จะเป็นตัวที่วิ่งหรือนำพาเข้าใต้ใบสีแดงก็วิ่ง นะคะแต่วิ่งในลักษณะคือเข้าสู่ใต้ใบ นะคะแต่ว่าจะวิ่งอาจจะไม่เยอะเท่าสีเขียวแต่สีแดงนั้นเกาะแน่นเหมือนเสือขย่ำเหยื่อค่ะ ถ้า พ่นลงไปที่หญ้าพร้อมกับยาฆ่าหญ้ามันจะจับติดเลยแล้วตัวนี้ผสมกันมันจะซึมเข้าแต่สีแดงนั้นจับติดทั้งจับทั้งซึมแต่ตัวนี้จะซึมได้มากกว่าอันนั้นจับแน่นเหมือนกัดคอเสือกัดคอแล้วกัดแน่นไม่ปล่อยนะคะฉะนั้นสีแดงเนี่ยถ้าใช้กับยาฆ่าหญ้า นะคะ ยาฆ่าหญ้าดีหรือใช้กับพวกเพี้ยอะไรเนี่ยนะคะหรือแมลงที่ชุกชุมค่ะ นะคะ นะคะนี่ก็คือการทำงานของ Move 2 ตัวนี้ค่ะ